สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตสวนทุเรียนครับซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ทุเรียน แปลงนี้ครับ มีพื้นที่อยู่สองไร่ครับพี่น้อง สองไร่ ห้าปีครบเดือนนี่พอดีครับพฤษภานี่ครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบนี่ครบกำลังครบเดือนประมาณวันที่ยี่สิบนี่แหละครับ นี่แหละครบครบห้าปีครับอืม ปีนี้ครบห้าปีพอดีครับ จูนี่ปลูกแปดคูณแปดครับพี่น้อง แปดคูณแปดแล้วก็มาสลับฟันปลานะครับพี่น้อง ถ้าให้ดีดีกะผู้มีพื้นที่ได้หลายครับพี่น้องกะปลูกแปดคูณแปดเลยครับ จะดีครับ อยู่นี่พื้นที่บ่หลายก็เลยปลูกสลับฟันปลาครับพี่น้อง สลับฟันปลาถ้าพี่พื้นที่หลายก็ปลูกแปดคูณแปดครับ เวลาลากสายพ่น ยาพ่นฮอร์โมน มันก็สิบ่ได้คลองต้นนะครับร่องกลางยาวเลยครับพี่น้อง สำหรับปลูกสลับพันธุ์ปลาครับ ผู้มีพื้นที่หน่อยนะครับพี่น้องก็เลยปลูกสลับพันธุ์ปลาครับ <coughs> แถวนี้เขตตำบลบุเปียอำเภอเมืองเท่าครับ ส่วนมากสิเน้นแปดคูณแปดครับ อืม แปดคูณแปด กะสลับฟันปลากันหน่อยอยู่หรอกครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละหม่องเพิ่นมีพื้นที่หลายเพิ่นก็ปลูกแปดคูณแปดครับพี่น้องแต่ว่าอยู่สวนนี่บ่มีพื้นที่หลาย พื้นที่กะ ทั้งเมิดทั้งร้านอาหารร้านก้อยขมส้มวิวนี่ก็รวมแล้วเป็นสองไร่ครับก็แบ่งมาปลูกทุเรียนนี่ได้ประมาณห้าสิบต้นครับ ที่เป็นลูกอยู่กับประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้าต้นปีนี้แต่ว่า ก็วิกฤตหนักครับเจอพายุครับพี่น้อง เจอพายุนี่ครับ ตัวตัวนี้เดี๋ยวเสียพี่น้องมึงตัวนี้ก็คือเก็บผลผลิตไปแล้วมันมีอยู่ประมาณ สองสาม ต้นครับ ได้อยู่เก็บสองร้อยโลครับพี่น้องนี่เก็บผลผลิตแล้วกะ ดึงยอดได้ได้ครับพี่น้องนี่คือเฮ็ดยอดสุดนี่ให้ได้ครับพี่น้อง นี่ตอนนี้กำลังดึงยอด นี่ครับ ดึงยอดนี่ก็รักษาแมลงนะครับพี่น้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับพี่น้อง แล้วแต่แต่ละคนครับ อยู่นี่ก็ใส่เป็นสูตรสิบหก สิบหกก็ได้ครับสิบห้า สิบห้าก็ได้ครับ นี่รักษายอดสุดนี่ให้ได้ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นยอดสุดแรกคือ เลยก็ว่าได้ครับ บานถ้าสุดแรกนี่ออกมามัน สมบูรณ์นะครับ ตอนเฮาเก็บตอนเฮาเอาดอกม้วนนี่ก็สิโลนนะครับพี่น้องใบม้วนนี่มันแก่เฮาก็ต้องดึงตัวนี้มาแทนครับนี่คือสุดแรก สุดแรกกะ คือทุเรียนนะครับเฮ็ดสุดแรกหรือสุด บ่แม่นสุดแรกสุดสองคือ ดูแลแมลงตลอดกาลเลยครับอืม เพียจักจัน ไล่แดงเพียไฟไล่แดง แม่งมีขาว เพียไก่แก่ครับเฮา ตัวนี้เฮา สีสีตลอดเลยครับพี่น้อง ถ้าส่วงใดแมลงยังเข่าเฮาก็สีดครับ คือทุเรียนนี่ บ่ได้รอครับ ว่า สิดูแมลงส่วงใด คือสีดตลอดครับ ทุกเจ็ดวัน บ่เกินถ้าถ้าแมลงระบาดก็คือหามือครับพี่น้อง นี่รักษาหยอดให้ได้ตัวนี้มันมันมันอยู่แขนงนะครับพี่น้องมันอยู่แขนงเขาก็ต้องรักษาครับ รักษาใบให้ได้ให้งามสมบูรณ์ครับ เพื่อสิได้ดึงอาหารมาเลี้ยงลำต้นลำ กิ่งมันครับตัวนี้มันเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับนี่ต้นนี้นี่ ก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบหกก็ได้ฟื้นต้นนะครับพี่น้องแล้วแต่สูตร แล้วแต่ถนัดครับ ผู้ลงคนก็ใส่ อินทรีย์ก็ได้ครับหกสามสามแล้วแต่ครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดใส่นะครับมันสามารถใส่ได้ครับฟื้นต้นนี่ บำรุงใบให้สมบูรณ์บำรุงกิ่งก้านครับ ปัญหาหลักของทุเรียนก็คือรักษาใบให้ได้ครับ ในในเมื่อเฮารักษาแมลงนะครับมันก็รักษาพวก เชื้อราไปน้ำกันครับ โรครากเน่าโคนเน่าครับพี่น้อง พวกเชื้อรานี่ก็ฉีดทุกสิบวันครับถ้าฝนตกชุมๆครับ ฝนตกดูๆครับเราต้องฉีดป้องกันครับ พวกเชื้อรามันสิมีเชื้อราลาใบติดลาแอตแทกครับ คือทุเรียนนี่มันบ่แม่นว่า เฮาปลูกไปแล้ว เฮาสิบ่ได้ฉีดป้องกันเชื้อราครับ คือเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่านี่ครับ ถ้าอาการเกิดมา บ่มียารักษาครับ ปลูกไม้อย่างเดียวครับยืนตายแล้วแม่นโลด เนี่ยในมาสนานเฮาก็ต้องป้องกันครับ บ่แม่นว่าเฮาเฮาเฮา บ่ป้องกันครับพวก เชื้อรานี่ก็ป้องกันครับ ป้องกันตลอดครับทุก สิบวันครับพวกเชื้อรา มันสิมีเชื้อพวกรากเน่าโคนเน่าต้นน้ำเยิ้มนะครับเฮาฉีดป้องกันไว้ฉีดเขาลำต้น เวลาเฮาฉีดกับแมลงยาฆ่าแมลงเฮาก็ฉีดไปนำครับผสมควบคู่กันไป ฉีดครับป้องกัน เพราะว่าอยู่สวนนี่เคยเป็นมาแล้วครับโรครากเน่าโคนเน่า ทุเรียนประมาณ สามปีครับยืนตายครับ ที่แรกกับใบอาการมันก็สิใบ โลนรอบแรกครับ โลนรอบแรก บานรอบที่สองก็เป็นใบหยอดขึ้นมาครับมันก็ บ่งามนะครับฟื้นบ่ได้ มันก็ค่อยตายไปครับพี่น้อง ก็ปลูกไม้แล้วตอนนี้ก็ใหญ่แล้วครับประมาณสามปี ตอนนั้นมัน ครับ นี่แหละครับคือช่วง บอกง่ายๆก็เอาใบสุดแรกได้ครับพี่น้องถ้าเอาใบสุดแรกได้ไว้ก็ ปลายฝนต้นหนาวตอนนี้มันก็เดือนพฤษภาครับ เพราะว่าใบรอบหนึ่งนี่ครับเขาเอาไว้ ถ้าเขารักษาสมบูรณ์ได้สี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันครับ จังสีไม่จังสีแก่แล้วก็สีมีใบใหม่เข้ามาถ้าเขารักษาสุดนี้บ่ได้ ปีหน้าเขาก็สิล่าซาปีครับพี่น้อง นี่ คือม้วนนี่ม้วนมันโลนเบิดกับมีพายุนี่ก็ดึงดึงยอดออกมาเลยครับพี่น้องเฮ็ดใบสุดแหลกเลยนี่ เฮ็ดใบ เฮ็ดใบตัวนี้ใบละฟื้นต้นรักษาใบรักษา กิ่งก้านครับถ้าบ่มีใบออกมามันก็สิโลนครับนี่พี่น้องนี่ต้นนี่บ่มีหน่วยแล้วครับก็ใส่สูตรเสมอ ต้นมีหน่วยก็ ใส่อีกสูตรหนึ่งครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับอืม เคยม้วนนี่ก็ยังใส่สูตรเสมออยู่ครับ พวก แมลงครับ ดูแลตลอดครับพี่น้อง นี่ครับ แมลงนี่ดูแลตลอดครับบ่ได้รอเวลาครับ บ่ได้รอเวลาหามือสิบมือครับเจ็ดวันครับ ถ้าสิบมือนี่ ใบโลนนะครับพี่น้องใบบิดใบงอแหละนี่ตัวนี้กะ ตอนนี้ใส่สูตร สิบห้าหายี่สิบห้าด้วยครับพี่น้องเบงผู้ครับทุเรียนแปดสิบห้าวันถึงเจ็ดสิบถึงเก้าสิบมือครับนี่ เบงผู้ครับ เบงผู้ ปกติถ้าทุเรียนรุ่นนี้ ถ้าสวนเพิ่นรักษาใบใดบ่เจอพายุครับเพิ่นก็สิบ่ ค่อยให้ท่านมียอดออกแล้วครับถ้าหน่วยมันหลายยอดก็สิบ่ครับแต่ว่าอยู่นี่ มันต้องมีใบออกมาครับเพราะว่าถ้าใบบ่ออกครับพี่น้อง งามันสิตายครับนี่ต้องรักษาใบให้ได้ครับนี่ ใบสุดนี่ถ้าบ่มีใบสุดนี่ งากิ่งก้านก็สิตายครับ ก็รักษาแมลงเปียจักจั่นดึงยอดออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าปกติทุเรียนถ้าบ่เจอปัญหาพายุครับ ถ้าขนาดนี้บ่ทันมีใบออกมาครับ อาจสิเริ่มออกนิดหน่อยครับเพราะว่าทุเรียนเก้าสิบมื้อ ถ้ามียอดออกมามันก็สิมีผลกระทบกับหน่วยกับหยังนะครับหน่วยบิดบัวหน่วยงอนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ก็บิดงออยู่ครับแต่ว่าก็ต้องใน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 เมื่อมันมีลูกก็ต้องเอาใบออกมาพร้อมกันครับ ดึงใบออกมาก็เพื่อเป็นใบสุดแรกเลยนะครับพี่น้องนี่ อีก อีกประมาณยี่สิบห้ามื้อถึงสามสิบมื้อครับ ก็สิเก็บผลผลิตครับกับตัวนี้ก็เป็นใบสุดแรกเลยก็ว่าได้ครับพี่น้องดึงยอดนี่เป็นใบสุดแรก ปีนี้ก็สิเฮ็ดดึงยอด ให้เร็วครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าใบออกมาสุดแรกนี่ก็สิเป็นยอดเลยครับพี่น้องนี่ล่ะ เฮ็ดเป็นยอดเฮ็ดเป็นใบสุดแรกเลย สุดแรกมันก็สี่สิบห้ามื้อถ้าทุเรียนเก็บอีกสามสิบมื้ออีกสี่สิบห้ามื้อใบก็เขียวเข้มครับต่อไปก็ดึงสุดสองออกมาครับพี่น้อง ดึงสุดสองกะ ก็ใส่สูตรเสมอเก่านี่แหละพี่น้องผู้ลงคนก็ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดครับดึงยอด แล้วแต่ครับผู้ลงคนก็ สิบห้าศูนย์ศูนย์ครับบวกสิบห้าเสมอครับแล้วแต่ มีหลายสูตรให้ใส่ครับพี่น้องปุ๋ย อืมแล้วแต่พี่น้องถนัด เพราะว่าช่วงฟื้นฟูต้นเนี่ยส่วนมากก็ใส่สูตรเสมออยู่แล้วครับ หลังจากเก็บผลผลิตไปแล้ว ฟื้นฟูต้นก็ใส่สูตรเสมอ นี่ ใส่สูตรเสมอเลยก็ตัวนี้ เขาก็ยังรักษาหยอดรักษาใบให้ได้ครับ พวกเพียจักจั่นนี่แหละครับมันมีปัญหาครับเพียจักจั่นเพียไฟไล่แดง ยังมีขาว อยู่สวนนี่บ่ปีนี่บ่บ่มีล่าดำครับบ่มีเพียบ่มีล่าดำเขาหน่วยครับ คือสีดป้องกันตลอดครับ สีดเขาหน่วย พวกล่าดำ เพียนะครับพี่น้องหน่วยสีออกขาวๆนะครับพี่น้อง อยู่สวนยังมันเห็นอยู่ครับปีนี้ ก็สีดป้องกันเดือนหนึ่งประมาณสามครั้งอยู่ครับพี่น้องสีดเขาหน่วยเลย ส่วนมากลูกมันติดติดกันนะพี่น้อง มันสีเข่าครับถ้าเขาเพอเนี่ย คือเขาป้องกัน ไว้นะครับ สีดคู่กับเพียจักจันไล่แดงเพียไฟนี่นะครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็อีกประมาณสามสิบวันเก็บผลผลิต ใบม้วนนี่ยอดม้วนนี่ก็สิแก่ครับพี่น้อง แก่ ม้วนนี่ขะแนงนี่ตอนนี้เอาไว้ทะเลี้ยงงากันได้ครับพี่น้องนี่ขะแนงมันนี่ออกมานี่รักษาขะแนงออกมาก็ยังรักษาใบครับรักษาเพียจักจั่น เพื่อให้ดึงอาหารมาเลี้ยง กิ่งก้านครับพี่น้อง นี่บริลีออกได้ครับพี่น้องเสียออกกับตอนเมื่อพูด ตอนสิ เอาดอก ตอนสิเอาดอกแต่งแต่งกิ่งแต่งแขนงหมดแล้วครับตอนสิเอาดอกนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ ดึงออกมาเพื่อให้มันมารักษา ให้มันมาบำรุงกิ่งก้านครับพี่น้อง ทุเรียนปีนี้ของสวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่กะที่จริงกับ บ่อยากลงให้พี่น้องมึงมาได้ดอกปีนี้เจอพายุนี่ครับฟื้นต้นกำลังฟื้นใบครับ บางต้นก็โลนเบิดครับใบบ่งามครับปีนี้ ฟื้นต้นครับเจอพายุแน่ ลมแน่มันหักแน่ครับพี่น้องใบก็โลนแน่ครับพี่น้อง ไผ่แรงน้ำแน่ครับพี่น้องหลายอย่างครับนี่แหละ นี่ตัวนี้ยังตัวนี้ยังใส่สูตรอันนี้อยู่ครับพี่น้อง เบงภูสิบห้าห้า ยี่ห้าครับพี่น้อง เบงภูครับพี่น้อง อยู่ในสวนนี่ตอนนี้ยังมีใส่อยู่สองสูตรครับพี่น้อง รุ่นรุ่นฟื้นต้นฟื้นฟื้นต้นก็ใส่สิบห้า สิบหกสิบหกก็ได้ครับพี่น้องแล้วแต่ อืมฟื้นต้นครับ บำรุงตลอดครับพี่น้อง อืมนี่ระบบน้ำก็เป็นหัวหัวครับ มื้อนี้ สิ ลงให้พี่น้องเบิ่งหลายๆครับคอมเมนต์ถามเนี่ยโทรถามเนี่ยครับระบบน้ำสองหัวถึงสามหัวครับแต่ละต้น บางต้นก็สามหัวถึงสี่หัวครับ นี่ ระบบน้ำอยู่นี่ที่ห่างต้นอยู่ประมาณ สองเมตรครับ เมตรห้าสิบถึงสองเมตรครับสปริงเกอร์ อยู่นี่นี่ จากระบบน้ำแหละครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งให้ละเอียด แหล่งน้ำอยู่ไส ใส่น้ำหยังอ่า เดี๋ยวพี่น้องสิถามอีกสงสัยครับอยู่สวนนี่ เนื่องจากพื้นที่เฮามันหน่อยครับพี่น้องบ่มีบ่อครับ บ่มีบ่อครับ พื้นที่เฮาบ่หลายครับถ้าพื้นที่เฮาหลายเฮาก็สามารถเฮ็ดบ่อ สูบน้ำขึ้นมาเก็บได้ครับเนื่องจากพื้นที่เฮาบ่หลายครับ บาดาลครับ เจาะขึ้นมาครับ เจาะแล้วก็สูบขึ้นมาใส่ซัมเมอร์ครับหดเลยครับพี่น้อง ถ้าสำหรับผู้มีพื้นที่ได้หลายนี่ก็ ให้เน้นเป็น เป็นบ่อพักครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้เสียเวลาในการหดสวนครับ นี่ถ้าใส่ซัมเมอร์ขึ้นมานี่หดนี่ แรงมันหน่อยนะครับมันบ่คือใส่เฮาใส่ไดหดนะครับพี่น้องอยู่นี่ก็สิหดอยู่จนฮอดเที่ยงครับพี่น้อง เนื่องจากเฮาบ่มีพื้นที่ สิขุดครับเฮาปลูกทุเรียนไปแล้วเฮาก็พื้นที่เฮาบ่หลาย เฮาก็ใส่ซัมเมอร์หดเลยครับพี่น้องบ่ได้บ่ได้พักน้ำบ่ได้ตากแดด ใส่มาอยู่นี่ปีที่หกแหละครับ ปีแรกก็ปลูกกล้วย ปีนี้ก็มาก็มาปลูกทุไอ้ห้าปีที่หลังมาก็มาปลูกทุเรียนนี่แหละครับพี่น้อง ตัวนี้ น้ำนี่ เจาะเสมอลงไปเลิกไปห้าสิบเมตรครับย้อนลงไปสี่สิบกว่าเมตรครับนี่ สูบกันมากกับหดเลยครับเป็นเสมอแรงเคืองครับพี่น้องสูบกันมากกับว่างบ้าวครับนี่ ทอเมียนไปนิ้วเคืองครับว่างบ้าวแล้วก็เปิดแยกไปแต่ละต้นแต่ละต้นปิดว่าวปิดเปิดครับเปิดรอบนึงได้สิบหัวครับพี่น้อง เนื่องจากเข้าบ่ได้ใส่ใดคือใส่แค่อื่นถ้ามีบ่อพักนี่ เพิ่นสามารถหดได้แต่ละไร่ได้ครับพี่น้อง อยู่นี่พื้นที่เฮาหน่อยก็ใส่เป็นเสมอหดเลยครับบ่ได้พักครับ กะเบิ่งทุเรียนครับพี่น้อง พี่น้องก็สิว่ามัน อยู่นี่บ่ได้วัดค่าน้ำจักเที่ยครับ บ่ได้วัดค่าน้ำบ่ได้วัดหยังหรอกครับพี่น้อง คือ ทุเรียนเฮา ยินเฮาปลูกกล้วยปลูกผักปลูกบักพริกงามเฮาก็บ่ได้วัดนะครับพี่น้องว่า ค่าน้ำ พี เอช เพิ่นเท่าใดบ่ได้วัดครับพี่น้องเห็นบักทุเรียนใหญ่แหละครับบ่ได้วัดครับ สูบขึ้นมาก็บ่ได้ตากแดดหดเลยครับพี่น้องนี่ล่ะ คอมเมนต์พี่น้องคอมเมนต์หลายๆพี่น้องโทรมาถามนะครับว่าปลูกห้างเท่าใดนี่แหละอยู่นี่ครับปลูกแปดคูณแปดครับพี่น้อง สลับฟันปลาครับ อืม ปลูกได้ห้าสิบต้นครับติดอีกสิบกว่าต้นบ่เป็นครับติดปลายางครับต้นเลี้ยวต้นหยังนะครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็เบงผู้นี่ตัวนี้ก็ยังใส่สูตร สิบห้าห้ายี่สิบห้าอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็สิใส่อีกประมาณสิ้นเดือนครับมื้อนี้ก็ ยี่สิบเจ็ดแล้วครับใส่อีกประมาณสิ้นเดือนอีกรอบหนึ่งครับ บ่ได้บ่ได้ตัวนี้บ่ได้ใส่หลายเลยครับพี่น้องใส่ประมาณ สามสี่ กรัมครับ ต้นหนึ่งครับ ใส่แล้วจังหดน้ำครับ อืม ใส่แล้วจังหดน้ำครับ เบิ่งเบิ่งปริมาณของหน่วยแต่ละต้นนะครับพี่น้อง ถ้ายี่สิบขึ้นก็ใส่หลายแน่ถ้าสองสามหน่วยก็ใส่สองสามกรัม มันบ่เป็นมันคือต้นนะปีนี้เจอวิกฤตครับพายุ ครับ แหล่งน้ำกะนี่แหละคือพี่น้องลงให้พี่น้องเบิ้งนี่แหละครับสูบขึ้นมากับหดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวหดได้เท่าละสิบหัวครับสปริงเกอร์สิบหัวครับ หดได้เท่าละสองแถวครับพี่น้อง ครับพี่น้องมีพื้นที่ได้หลายก็เน้นให้เป็นบ่อครับพี่น้อง เน้นเป็นบ่อแล้วก็ เน้นให้เป็นบ่อแล้วก็ สูบหดสิดีกว่าครับพี่น้อง นี่ครับต้นมันพายุมานี่ครับ กะสิเอา น้ำดำมาปลูกครับ นี่ครับมูซันคิงครับวันถึงปีครับนี่มูซันคิงต้นนี้มูซันคิงครับนี่ มูซันคิงปลูกละสองต้นครับมูซันคิงนี่ครับ มูซันคิงนี่จะขึ้นยากเลยครับ สำหรับทุเรียนปีแรกมูซันคิงนี่จะขึ้นยากครับซ่าครับ นี่ครับ ทุเรียน ประมาณสิบเดือนครับนี่ นี่ครับต้นนี้มันหักนี่ครับต้นนี้มันหักสิเอาน้ำดำมาลงครับ นี่แหละพายุครับขาดจำเงาเลยครับ จะเอาน้ำดำมาลงอยู่ประมาณ สามสี่ ต้นเนี่ยครับลงสลับกันไปครับพื้นที่บ่หลายครับ แซมๆไปครับมองไหนมันว่างก็ปลูกไปครับพี่น้อง พูดถึงพื้นที่หลายๆนี่ว่าจังปลูกสลับพันธุ์ปลาหรอกครับพี่น้อง มันบริหารจัดการยาก ตัดหญ้าก็ยากครับดึงสายเวลาพ่นสายยางก็ยากครับรถเข่าก็ยากครับ ถ้าพื้นที่เข้ามาหลายเข้าก็จังเฮ็ดแบบนี้นะครับพี่น้อง ถ้าพื้นที่สิบไร่ขึ้นไปหาไร่หกไร่ก็เฮ็ด บ่ต้องสลับฟันปลาหรอกครับ ปลูกแปดคูณแปดโลด แถวๆนี้มีปลูกแปลงใหญ่สุดเลยครับพี่น้อง สิบคูณสิบก็มีแหละครับห้องพอสินแปลงใหม่ครับทุเรียนกำลังได้ปีกว่า ส่วนหมากแถวนี้ก็เป็นแปดคูณแปดเบิดครับพี่น้อง ครับ ตัวนี้ดินแดงครับ พี่น้องจะสงสัยอีกว่าดินหยังครับดินแดงครับ นี่ที่ยาให้หมูนี่เกิดนี่บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเป็นส่วนมากสิยาให้หมูหลายครับพี่น้องเดี๋ยวจะเบิ่ง ยาให้หมูหลายนี่ มาจากหยังครับพี่น้องบ่ผมใส่ขี้งัวครับ ขี้งัวต้นละสอบยูเรียครับอืม ปีที่สองผมก็ใส่ต้นละสอบยูเรียครับรอบทรงพุ่มเลยครับนี่มันก็มาจากหญ้าให้หมูครับ ผมใส่ปุ๋ยคอกครับบ่ได้มักครับ ใส่เลยครับบ่ได้มัก ใส่ผมใส่ปุ๋ยคอกผมสิใส่นาแล้งครับ ใส่นาแล้งก็คือช่วงหลังปีใหม่มากครับ หลังปีใหม่มาใส่ปุ๋ยคอกนี่จะจะจะไปใส่หนาฝนครับฝนฝนชุบๆจะไปใส่ครับ ถ้าใส่ถ้าเป็นไปได้ให้ใส่นานาแล้งครับ หลังปีใหม่มา มกรากุมภาใส่เลยตลอดเลยครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ คลิปนี้มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งการใส่ปุ๋ย การ ดูแลแมลงเกิดจักจั่นได้แดงใส่ปุ๋ยถ้าต้นนี่ก็ใส่สูตรเสมอครับ ดึงยอดชุดแรกครับพี่น้อง ต้นนี้มีหน่วยโลนเบิดครับพายุมา บานนี้โตฟื้นต้นก็นี่แหละคือฟื้นต้นนี่ก็ ใส่สูตรเสมอกันครับ ถ้าต้นมีหน่วยก็ยังใส่อันนั้นอยู่ครับพี่น้อง ต้นมีหน่วยก็ใส่อันนั้นอยู่ครับ ต้นมีหน่วยก็ยังใส่สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเบงผู้ครับพี่น้องครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ มีหยังก็สิมาลงให้พี่น้องเบิ่งเทคนิคการดูแลทุเรียน ดึงยอด ผมก็ เฮ็ดทุเรียนกับบ่ได้เก่งครับปีนี้ก็ยังผิดพลาดขอผิดพลาดหลายครับ ปีนี้ก็ขอผิดพลาดก็เฮาก็สิมาแก้ไข ว่าเป็นหยังผิดพลาดแบบใดครับมันก็เกิดสาเหตุก็ อันดับแรกก็เกิดจาก พายุเนี่ยครับใบร่วงครับ ร่วนจนแบบ บ่ทนได้สิเก็บนะครับพี่น้องใบร่วงปีนี้ก็ได้ศึกษาหลายๆอย่างอากาศร้อน ก็เฮ็ดบ่คือปีปีที่แล้วครับปีที่แล้วดิเฮ็ดดอกปลายฝนต้นหนาว ปีนี้เฮ็ดดอกอยู่สองสุดสามสุดจังไดครับปีนี้ถือว่า เฮ็ดยากครับผู้เพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จกะ เพิ่นเฮ็ดใบให้ได้ครับพี่น้องทุเรียนอันดับแรกก็คือเฮ็ดใบให้ได้ครับ บ่วนเรื่องม่วนอื่นเอาไว้ที่หลังครับรักษาใบแต่ละชุดแต่ละรอบให้ได้ครับพวกเปียจักจั่นได้แดงนี่แหละครับพี่น้อง ถ้าเรารักษาใบม่วนนี้ได้ม่วนอื่นเป็นร่องเลยครับพี่น้อง ถ้าเรารักษาใบบ่ได้นั่น เป็นหน่วยมากกะโลนครับพี่น้อง เราต้องเฮ็ด สุดหนึ่งสุดสองสุดสามยังเอาดอกครับ จวดเลยแหละครับพี่น้องถ้าเฮ็ดได้สามสุด ยังเอาดอกนี่จวดเลยมีหน่วยก็อยู่ครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่กับสิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับอืมคอมเมนต์มากกับเสียมันลงพี่น้องเบิ่งนี่แหละ ตัวได้บดีก็สิไปพัฒนาครับ ถ่ายถ่ายบดีกับมือใหม่ครับพี่น้อง เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งหลายๆคลิปครับสวัสดีครับ